มาครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเบิงรถนอกกระแสแต่งซิ่งนะไอปีศาจเขียวสี่ประตูงวด หกพัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวพร้อม เบิ่งเลย เบิ่งของเครื่องเขาเลย นึกว่ารถไถนาของเครื่องครับพี่น้องโอ้ ของเครื่องเบอร์ทูอ่าบลูทูธครับพี่น้อง เป็นตะยาน ไอปีศาจเขียวนี่เป็นตะยานแห้งนะฟรีดาวผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญาฝาคาร์บอน ฝาโฟอันนี้ใสพร้อมนะเทพเทพล้อแม็กขอบยี่สิบโอ้โห โคตรสุดเลยครับพี่น้อง เออเคยเห็นแต่อีซูแต่งซิ่งโตโยต้าแต่งซิ่ง เมื่อนี้เจอมาด้า
อืม
บี ที ห้าสิบ แต่งซิ่ง
อืม แต่งเกิน
บ่ธรรมดา แต่คันพังขึ้นมานี่ร้านไหนซ่อมให้กูด้วยงานนี่ หาร้านซ่อมยากอยู่ด้วยงานนี่เขาไม่ต้องกันพังขึ้นมาเนี่ยรุ่นนี้ นะต้องทำใจได้เด้อแต่ว่าผู้ใดอยากได้หล่อๆสุดๆนะไอ้ปีศาจเขียวก็นี่ไอ้ให้พรแค่เดือนละหกพันโจจากน้อยนึงอ่ะ ไม่แสนกว่าโล พูด โคตร อ้าวฟรีดาวผ่อนหกพันบาทตลอดสัญญาปีศาจเขียวเขียวพลังใบนะเขียวปีกแมลงครับเขียวมรกตนะ โอ
เขียวเหนียวซับ
้ ฮะ
เขียวเหนียวซับ
เออเขียวเหนียวซับ
อ่า
โอ้โหอย่างเทพแบตเตอรี่อยู่ข้างหลัง โอ้ปีศาจเขียวคันนี้ สุดไหมวัยรุ่นดูเอา
ข่อยมักไฟมันแหม
ไฟ แอล อี ดี โคมดำนะอ้าวจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนไม่เดียวงวดหกพันเบอร์ของเครื่องอะไรเกี่ยวกับรอบนี้
แม่แม่บ้านก็ซื้อได้บ่
ได้เบิร์ด โมเมนต์รถโมเมนต์เครื่องไถนะเดี๋ยวพี่น้อง เครื่องของมันได้แค่นี้แหละจะไปแต่งขึ้นมาครับดูดิ ตรงอินเตอร์ โอ้ เปิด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 เป็นตะยาน เป็นตะยานแห้งอ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งนะ อ่าจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
คำว่า
แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให้
โอ้โหแชร์ไปวัยรุ่น
เจ้า
เจ้า